แค่นี้ก็เรียบร้อย คือเขาย้ายถ้ำเต้าหยวนมาที่ยอดเขามนุษย์ได้จริงๆ เผ่ามนุษย์ช่างแข็งแกร่งมาก ต่อไปนี้ถ้ำเต้าหยวนก็คือสมบัติของยอดเขามนุษย์ และยอดเขามนุษย์ก็จะกลายเป็นพื้นที่บ่มเพาะศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าจักรพรรดิมังกร ไม่ ถ้ำเต้าหยวนคือที่บ่มเพาะที่ข้าดูแล เอาคืนมานะ ใช่แล้ว ข้าไม่มีทางปล่อยให้เขาได้ไปแน่ๆ ใครอนุญาตให้พวกเจ้าพูดกันฮะ พี่สาวท่านกับข้าสัญญากันไว้แล้ว ท่านจะไม่กลับคำใช่ไหม ข้ารู้ดีอยู่แล้ว แต่เจ้าทำแบบนี้มันดีแล้วหรอ ข้าคิดดีแล้ว ท่านเดิมพันกับข้า และข้าก็ใช้ความสามารถของตัวเอง ข้าผิดด้วยหรอ แน่นอนว่าเจ้าไม่ผิด แต่ถ้าเกิดเจ้าเอาถ้ำเต้าหยวนไปเป็นของเจ้า ข้าเกรงว่ามันจะมีผลกระทบต่อการพัฒนาของศิษย์คนอื่นๆด้วย เอาอย่างนี้ดีไหม เจ้าเอาถ้ำเต้าหยวนไปบ่มเพาะสัก 2-3 เดือนแล้วค่อยคืน เจ้าว่าดีไหมล่ะ ความเร็วของนางไวมาก พี่สาวข้าสามารถคืนถ้ำเต้าหยวนได้ แต่ท่านจะต้องให้ความเป็นธรรมแก่ข้า เจ้ามีปัญหาอะไรว่ามาเลย เมื่อข้าเข้าไปในถ้ำเต้าหยวนแน่นอนว่าข้าได้สิทธิ์การบ่มเพาะชั้นบน แต่ข้าก็ถูกกลั่นแกล้งให้ไปบ่มเพาะชั้นล่างสุด เรื่องนี้ข้าจะไม่ปล่อยไป ผู้คุมหัวเจ้ามีอะไรจะพูดไหม ผู้อาวุโสสูงสุดเขาโกหก ข้าจะไปกล้าทำแบบนั้นได้ยังไง ผู้อาวุโสสูงสุดข้าเป็นพยานให้ฉินหนานได้ ฉินหนานพูดความจริง ท่านอาจารย์ข้าเป็นพยานให้ฉินหนานได้เขาพูดความจริง ปรากฏว่ามู่มู่เป็นศิษย์ของหูเทียนเก้าหางอย่างนั้นเหรอ คือข้า เจ้าไปลากตัวหัวเจี้ยนมาซะ ขอรับ ยกโทษให้ข้าด้วย ข้าไม่เกี่ยว ผู้อาวุโสเรื่องนี้ข้าไม่เกี่ยวทุกอย่างที่ผู้อาวุโสหัวทำข้าไม่รู้เรื่อง หัวเจี้ยน เจ้า หัวเจี้ยน เจ้าเลิกแถได้แล้ว ครั้งล่าสุดเจ้าก็ใช้ข้าเพื่อจัดการกับฉินหนาน แต่มาครั้งนี้เจ้าใช้ผู้อาวุโสหัวและยังโยนความผิดให้เขาอีก ผู้อาวุโสสูงสุด แม้ว่าหัวเจี้ยนจะมีความแข็งแกร่งอยู่บ้าง แต่นิสัยของเขายังต้องถูกขัดเกลานิดหน่อย ไม่ ข้าไม่ผิดนะ เนื่องจากมังกรสื่อสารของผู้นำอยู่ที่นี่แล้ว ข้าไม่จำเป็นจะต้องลงโทษพวกเจ้าแล้ว ผู้อาวุโสหัวกับหัวเจี้ยนเจ้าสองคนทำผิดกฎของเผ่าจักรพรรดิมังกร เจ้าถูกจำคุก5 ปีในถ้ำจักรพรรดิมังกร มีข้อโต้แย้งไหม ฉินหนานถ้ำเต้าหยวนสามารถอยู่ที่ยอดเขามนุษย์ได้1 ปี ปีหน้าจะต้องนำถ้ำเต้าหยวนไปคืนที่เดิมเจ้าโอเคไหม ขอบคุณพี่หลินมาก และนอกจากนี้ฉินหนานจะถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้นำของยอดเขามนุษย์ เขามีสถานะเทียบเท่ากับผู้อาวุโส และสามารถรับศิษย์ได้50 คนต่อปี พวกเจ้าต้องรู้ว่ากฎนั้นมีไว้สำหรับคนที่อ่อนแอ และคนที่แข็งแกร่งนั้นมักชอบแหกกฎเสมอ พวกเจ้าก็คิดเอาว่าพวกเจ้าจะเป็นคนแบบไหน ฉินหนานนี่ทำอะไรใหญ่โตจังเลยนะ ขึ้นชื่อว่าสุนัขมักจะถูกตีโดยเจ้าของเมื่อมีโอกาส เจ้าล้อข้ากันเถอะ ฮั่วตีเฉิน หอบ่มเพาะยอดเขามนุษย์ ข้าไม่คิดเลยว่ายอดเขามนุษย์จะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ในอนาคตมันจะต้องดีกว่านี้ แต่ข้าต้องรบกวนผู้อาวุโสเปิดชั้นการฝึกของถ้ำเต้าหยวนด้วย ข้าจะจัดการเอง อะแฮม ส่วนเยี่ยวงั้นเหรอ ข้าบอกกับผู้นำไปแล้วว่าเจ้าไม่ต้องติดตามข้าแล้ว คือตอนนี้ศิษย์ของยอดเขามนุษย์มันคงจะขาดแคลนใช่ไหม เจ้าก็แค่อยากใช้ถ้ำเต้าหยวนไม่ใช่เหรอ แล้วมันยังไงล่ะ เจ้าจะรับข้าเป็นศิษย์ไหมเล่า มันก็ได้อยู่นะ แต่เจ้าจะต้องมาเป็นพาหนะของข้าเป็นเวลา2 ปี เจ้าว่ายังไงนะ ให้ข้าเป็นพาหนะให้อย่างนั้นเหรอ ระหว่าง2 ปีนี้ข้ามีกระแสลมปราณแรกเริ่มให้เจ้าอีก20กระแสด้วยนะ ก็ได้ข้าตกลง คือว่าเมื่อกี้ข้าพูดเล่นน่ะ ข้าไม่ให้เจ้ามาเป็นพาหนะของข้าหรอก ข้าเห็นเจ้าเป็นเพื่อนมาสักพักแล้ว แต่ข้าก็ยังจะให้ลมปราณแรกเริ่มกับเจ้าอยู่ดีนั่นแหละ อะไรนะ เจ้าไม่ต้องมาพูดเล่นเลย ข้าเป็นลูกผู้ชายข้าไม่เคยคืนคำ ข้าสัญญาไปแล้วข้าไม่เคยเสียใจ ตั้งแต่วันนี้ข้าจะเป็นพาหนะของเจ้า เจ้าไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้3 เดือนต่อมา ฉินหนานข้าได้สร้างชั้นการฝึกเสร็จแล้ว ชั้นบนจ่าย500ศิลาต้นกำเนิด ชั้นกลางจ่าย300 ชั้นล่างจ่าย100เท่านั้น ท่านนี่รู้วิธีหารายได้จริงๆเลย แค่นี้เรื่องจิบจิบหน้า งั้นนี่ก็เป็นข่าวดี ปีนี้มีถ้ำเต้าหยวนและไม่ต้องหาศิลาต้นกำเนิดแล้ว ตอนนี้เมล็ดพันธุ์แห่งการต่อสู้ทั้ง6ก็พร้อมแล้ว เราต้องใช้ลมปราณเต้าหยวนเพื่อให้กำเนิดพวกนี้ ดีเลย